ว่าแต่ละครของอาหลองล่ะคะ ช่วงนี้มีเรื่องไหนกำลังถ่ายทำบ้าง
ตอนนี้ผมก็ทำละคร บู๊ตามล่า20,000ไมล์และอีกเรื่องหนึ่งก็ซึ่งผมเคยสร้างภาพยนตร์มาแล้ว ปล้นลอยฟ้า
คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงละครบู๊อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อาหลองภักดีวิจิตรนะครับเคยพูดไว้ในการสัมภาษณ์คลิปหนึ่งนะครับได้บอกว่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ทำนะครับต่อจากเรื่องตามล่า 20,000 ไมล์นะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยกำลังถ่ายทำเรื่องมังกรเจ้าพระยานะครับซึ่งเราจะได้ดูกันเนี่ยในเร็วๆนี้แหละเพราะว่ากำลังถ่ายทำไปแต่ไม่รู้ว่าจะปิดกล้องเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่จะต่อจากเรื่องตามล่า 20,000 ไมล์ที่ได้ดูกันในคลิปเนี่ยที่ได้ดูกันไปนะจะเป็นเรื่องปล้นลอยฟ้านั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาทำการพูดถึงเรื่องปล้นลอยฟ้าแล้วกันนะฮะผมเคยทำคลิปหนึ่งไปนะครับพูดถึงว่าเอ้ยทำไมอาหลองเนี่ยถึงทำ2เรื่องนี้แล้วไม่ทำแล้วหรออังกอร์ภาค3นะครับก็มีแนวโน้มว่าจะคงจะมีโอกาสน้อยมากนะครับที่จะได้ดูอังกอร์ภาค3ซึ่งอาจจะไม่ได้ดูแล้วก็ได้เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยอังกอร์เวอร์ชันใหม่เนี่ยถูกสร้างไปแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นอังกอร์ภาค2ของทางช่อง3เนี่ยก็อาจจะมีโอกาสได้ทำมากกว่านะฮะแต่ว่าจะเป็นยังไงในอนาคตเราก็ต้องมารอลุ้นกันเดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องตามไม่ใช่เรื่องตามสิเรื่องปล้นลอยฟ้านะครับปล้นลอยฟ้าเนี่ยเป็นภาพยนตร์นะครับผมในปี 2528 นะครับเข้าฉายในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2528 นะครับหนังก็ 34 ปีแล้วนะครับโหนานมากๆเลยนะครับเป็นภาพยนตร์ที่นานมากๆพระเอกของเราก็คือสรพงษ์ชาตรีนะครับผมประกบคู่กับโจเสมอใจนะครับแล้วก็ร่วมด้วยกรุงศรีวิไลนะครับนพพลโกมลชุนนะครับแล้วก็เด่นนะครับผมเด่นดอกประดู่นะครับซึ่งตัวละครหลักๆก็จะเป็นนักแสดงพวกนี้นะฮะกำกับโดยอาหลองนี่แหละอาหลองภักดีวิจิตรนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพูดถึงเรื่องปล้นลอยฟ้ากันหน่อยละกันนะครับไม่มีเรื่องย่อมาอ่านให้ฟังนะแต่ว่าผมไปดูย้อนหลังมาเดี๋ยวจะพูดเรื่องราวรวมๆให้ทุกคนฟังแล้วกันนะครับเป็นเรื่องราวนะครับผมเกี่ยวกับการปล้นนี่แหละที่เขาตั้งชื่อว่าปล้นลอยฟ้านะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการปล้นเพชรนะครับที่มีชื่อว่าเพชรรัศมีจันทร์นั่นเองนะครับเพชรรัศมีจันทร์เนี่ยเป็นการดูแลของตำรวจไทยนะครับเป็นหน้าที่รับผิดชอบของตำรวจไทยแต่ว่าถูกกลุ่มคนร้ายนะครับที่มีหัวหน้าแก๊งเนี่ยชื่อว่าอารักกี้นะครับเป็นชาวต่างชาตินะครับร่วมมือกับคมกิจครับที่จะปล้นเพชรรัศมีจันทร์นี้นะครับแต่ว่าอารักกี้เนี่ยหักหลังคมกิจนะครับปล้นแล้วก็เอาเพชรเนี่ยไปเองนะครับแต่ในขณะที่กำลังแย่งชิงกันนะครับมีการหักหลังกันเกิดขึ้นเนี่ยเพชรมันก็ร่วงลงไปนะครับอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะฮะแล้วคมกิจเนี่ยก็ต้องไปตามหาในหมู่บ้านแห่งนั้นซึ่งในขณะที่เขากำลังชิงเพชรเนี่ยคือแบบมีหลายกลุ่มหลายแก๊งมากนะครับที่ต้องการเพชรเม็ดนี้นะครับคือเพชรรัศมีจันทร์นะฮะคมกิจเนี่ยก็ปลอมตัวเข้าไปนะครับเป็นคนที่ต้องการจะมาเช่าบ้านอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็แบบเข้าไปตีสนิทกับเจ้าของบ้านนะครับซึ่งในเจ้าของบ้านนั้นอ่ะเป็นคนแคะทั้งหมดนะครับ5คนนะซึ่งมีน้องสาวนะครับที่เป็น ที่ไม่ใช่คนแคระที่เป็นคนธรรมดาสูงไม่ได้เป็นคนแคระชื่อพึ่งนะครับซึ่งเป็นตัวนางเอกนั่นแหละนะฮะก็ได้เจอกับคมกิจนะครับคมกิจเนี่ยก็เลยพยายามตีสนิทเพื่อมาตามหาเพชรนะครับโดยที่ปลอมตัวมาว่าเอ้ยมาหาบ้านเช่านั่นแหละแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็มาเจอเพชรเม็ดนี้นะครับอยู่บนหลังคานะครับแต่ว่าพวกอารักกี้เนี่ยก็เข้ามาขัดขวางและจะแย่งชิงเพชรนะครับก็เลยมีการยิงต่อสู้กันเกิดขึ้นทำให้พวกพี่ชายคนแคระของพึ่งเนี่ยแล้วก็พึ่งเองเนี่ยก็ต้องพัวพันเกี่ยวกับเรื่องการถูกตามล่าไปด้วยนะครับฝ่ายตำรวจนะครับผมเขาก็เลยให้คมกิจนะครับมาร่วมมือกับตำรวจด้วยเพื่อที่จะช่วยกันตามล่าพวกแก๊งที่ต้องการปล้นเพชรไปคืนนะครับก็เลยให้คมกิจเนี่ยเข้ามาร่วมมือกับตำรวจนะครับแล้วคมกิจเนี่ยกับพี่ชายของพึ่งทั้ง5คนนะครับแล้วก็พึ่งเนี่ยแล้วตำรวจเนี่ยไปตามหาเพชรนะครับที่มันหายไปในขณะตอนที่ต่อสู้กับพวกอารากี้นะครับแล้วมีพี่ชายของพึ่งคนนึงนะครับเขาเนี่ยเจอเพชรแล้วเขาก็เอาเพชรเนี่ยยัดใส่ขนมแล้วก็กลืนเข้าไปนะครับเพื่อไม่ให้พวกอารากี้เนี่ยได้ไปนะฮะแต่อยู่ๆนะครับก็มีคนอีกกลุ่มนึงนะครับเข้ามาชิงตัวพี่ชายคนนี้เพราะว่าเพชรเนี่ยอยู่ในท้องเขาไงก็เข้ามาชิงตัวของพี่ชายของพึ่งไปนะฮะเพื่อจะเอาไปทำการผ่าตัดเอาเพชรนี้ออกมานะครับแต่สุดท้ายเนี่ยอารักกี้นะครับผมก็บุกไปชิงตัวพี่ชายของพึ่งคนนี้เนี่ยไปได้นะครับแล้วก็เอาเพชรออกไปได้นะฮะ ทำให้รู้ว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับคือคนที่มาจากประเทศอินเดียนะฮะคือรับบทโดยอากุงศรีวิไลในเวอร์ชันเก่านะครับเขาเป็นกลุ่มคนนะครับที่ดูแลเพชรรัศมีจันทร์น่ะเพชรรัศมีจันทร์น่ะเป็นเพชรที่อยู่ในรูปปั้นรัศมีจันทร์นะครับที่อยู่ที่ประเทศอินเดียคือเขาเป็นคนดูแลเป็นรุ่นสู่รุ่นน่ะมาเรื่อยๆนะครับเขาก็มาอ้างว่าเป็นเพชรของประเทศเขาเขาต้องการตามเพชรของเขาเนี่ยกลับไปถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยในเรื่องหนังบู๊ของอาหลองเนี่ยหลายๆเรื่องนะครับจะไม่ว่าจะเป็นการตามล่าอะไรสักอย่างต้องมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยแล้วก็มาอ้างว่าเฮ้ยเนี่ยคือของเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องทองเรื่องอะไรอยู่ดีมีญี่ปุ่นโผล่มาบอกว่าอันนี้เป็นทองของเขาเป็นทองของบรรพบุรุษอะไรเงี้ยคือมันจะต้องมีอีกกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งโผล่เข้ามานะครับแต่ว่าฝ่ายตำรวจเนี่ยกับกลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ร่วมมือกันนะก็คือแบบว่าต่างฝ่ายเนี่ยต่างไม่เชื่อกันว่าเป็นเจ้าของนะครับส่วนคมกิจนะครับก็กลับไปแย่งเพชรชิงเพชรมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมจากการที่กระโดดร่มลงมานะครับผมปะปนกับพวกกลุ่มของคนของอารากี้เนี่ยที่เขาเนี่ยต้องการกระโดดร่มลงมานะครับแล้วเขาก็แย่งชิงกันอยู่บนท้องฟ้าเลยนะฮะคมกิจเนี่ยเขาก็เลยแบบตัดเชือกนะครับของพวกลูกน้องของอารากี้เนี่ยให้ตกลงมาตายนะครับแล้วก็ชิงเพชรออกมาแล้วก็ตัวเองเนี่ยก็ล่วงลงหลังรถกระบะที่ให้พึ่งและพี่ชายของพึ่งเนี่ยคอยรับเอาไว้นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยอารากี้เนี่ยก็มาจับตัวพี่ชายของพึ่งแล้วก็พึ่งเนี่ยไปนะครับเป็นตัวประกันเพื่อให้คมกิจเนี่ยเอาเพชรมาคืนนะครับแล้วคมกิจเนี่ยก็ร่วมมือกับตำรวจนะครับแล้วก็กลุ่มคนที่มาจากอินเดียเนี่ยคือคนที่ดูแลที่มาอ้างว่าเป็นเพชรของตัวเองนะครับก็เลยร่วมมือกัน3พรรคพวกนะครับเพื่อไปจัดการกับอารากี้นะครับแล้วก็ช่วยพึ่งกับพวกพี่ชายออกมานะฮะสุดท้ายเนี่ยฝ่ายของอารากี้เนี่ยก็ถูกจับแล้วก็ถูกฆ่าถูกปราบไปจนหมดนะครับแล้วก็ได้เพชรคืนมานะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของเรื่องปล้นลอยฟ้านะผมอาจจะเล่า ผิดพลาดตรงไหนเนี่ยก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับพอดีว่าก็ไปดูในเวอร์ชันเก่าที่ภาพก็ไม่ค่อยชัดเนี่ยก็อาจจะแบบว่างงๆนิดนึงถ้ามันแบบว่าผิดพลาดเนี่ยเราขออภัยถ้าใครแบบว่าเฮ้ยเป็นแฟนพันธุ์แท้แล้วตรงนั้นมันผิดพลาดนะก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับผมเป็นพล็อตของการปล้นอะไรสักอย่างหนึ่งนะถ้าเป็นพล็อตแบบนี้เนี่ยทุกคนก็จะเห็นหลาย ๆ เรื่องของอาหลองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องทองนะที่ตามล่าทองล่าสุดขอบฟ้านะครับที่ตามล่าตุ๊กตาล้มลุกนะครับผมหรือจะเป็นหลาย ๆ เรื่องที่ตามหาอะไรสักอย่างนะฮะที่เป็นของสักสิ่งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นทัพทีมสยามเรื่องเสาห้าอะไรเงี้ยคือมันก็จะมีการตามล่าสมบัติอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็แย่งชิงกันแบบสุดๆสุดเหวี่ยงกันไปเลยนะฮะอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าปล้นลอยฟ้าเนี่ยพระนางนะครับจะเป็นใครนะแต่ถ้าให้ดูเนี่ยคือพระเอกเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นพระเอกแล้วก็มีนางเอกใช่ปะพระเอกเนี่ยอาจจะเป็นคนเดิมก็ได้เพราะว่าจินนะครับก็ได้เล่นหนังของอาหลองถึง2เรื่องแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องพ่อตาปืนโตภาค2นะครับแล้วก็เรื่องที่กำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้ก็คือตามล่า20,000ไมล์นะครับส่วนบทตำรวจนะครับที่เด่นๆในเรื่องนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นพระเอกรังสิโรจน์ก็เป็นไปได้เพราะพระเอกเนี่ยเล่นทุกเรื่องของอาหลองเลยนะครับแต่ว่าตำรวจเนี่ยไม่ใช่พระเอกนะครับตำรวจมี2คนเด่นนะครับมีนพพลกมลชนนะครับแล้วก็เด่นดอกประดูนะครับส่วนนางเอกเนี่ยอาหลองเนี่ยน่าจะเลือกนักแสดงหน้าใหม่นะครับเพราะว่าอาหลองเนี่ยเขาจะใช้นักแสดงหน้าใหม่เลยในทุกๆเรื่องนะครับเรื่องต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นนักแสดงใหม่คนไหนก็ไม่รู้นะครับที่จะได้เล่นของอาหลองคือเอาง่ายๆหนังเรื่องต่อไปก็อาจจะเป็นจินกับพี่เอกรังสิโรจน์อีกนะซึ่งมันเดาได้ไม่ได้ยากเลยนะครับโอเคถ้าเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ฝากขออภัยด้วยกันนะครับผมถ้าใครอยากให้พระนางคนไหนเนี่ยเล่นก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันนะครับกับพล็อตที่ผมเล่าไปนะครับว่าอยากให้ใครเนี่ยเข้ามาเล่นในเรื่องปล้นลอยฟ้านะครับผมลองแคสนักแสดงกันเล่นๆดูนะฮะในฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป หากต้องเจออันตรายและเพื่อคนที่ข้ารักเพื่อภาระอันยิ่งใหญ่จะประจันหน้าเมื่อใดข้าสู้สุดใจเพื่อชุมพาต้องถล่มไม่รา ลาไม่เรียบ ต้องจัดระเบียบอยู่ใต้กฎหมาย ตำนานอันธพาลของเมือง ชุมนุมอิทธิพลเถื่อน ชุมชนสะเทือนร้อนเป็นไฟ ตำนานอันธพาลของเมือง ชุมนุมอิทธิพลเถื่อน ชุมชนสะเทือนร้อนเป็นไฟ งานอันธพาลของเมือง ชุมนุมอิทธิพลเถื่อน ชุมชนสะเทือนร้อนเป็นไฟ